สวัสดีครับ FC ที่ติดตามช่องสารคามบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการทำงานของรถแม็คโครนะครับ ทั้งขุดทั้งไถนะครับ แมคโครรุ่น KX 193นะครับ KX 193ด้านหลังนี่นะครับ เดี๋ยวไปชมการทำงานได้เลยนะครับ ว่าทำงานอย่างไรแล้วก็ ค่าเช่าเท่าไหร่นะครับ ต่อวัน ไปชมกันเลยครับ ครับแมคโครของคูโบต้านะครับ รุ่น KX 913นะครับ มี ตัวขุดเขาเรียกอะไรนะตัวขุดนะครับ ขนาดก็อยู่ประมาณ ครึ่งเมตร นะครับ มีตัว ไถหน้านะครับไถด้านหน้าด้วย ไว้สำหรับปรับดิน นี่ก็เป็นงาน ถมดินแล้วก็ปรับหน้าดินนะครับให้ ได้ระดับนะครับตอนนี้ดิน น่าจะเยอะไปนะครับ ดินถมเยอะไปก็ต้อง ปรับเกลี่ยดินให้เสมอ ก็จะนำดินจากด้านหลัง มากองไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็ จะใช้ไถด้านหน้านะครับไถไปด้านหน้าให้มัน ได้ระดับตามที่ต้องการ ก็ใช้งานได้2ประเภท ทั้งขุดแล้วก็ไถ ปรับมาเรื่อยนะครับปรับมาเรื่อย ก็เอามากองไว้ข้างหน้าครับ เพื่อที่จะถมด้านหลังอีกนะครับ นี่ก็แรงใช้ได้ครับ KX 913คันนี้ก็ใช้รถ6ล้อนะครับบรรทุกมา สอบถามนะครับก็ค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ วันละนะครับวันละ 4,500 นะครับ แต่ถ้ามีการเคลื่อนย้ายนะครับ วันแรกก็จะคิด บวกอีก 1,000 นะครับเป็น 5,500 นะครับ เป็นงาน วันหนึ่งก็คิด8ชั่วโมงนะครับ8ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับเราก็อาจจะ ตีกรอบงาน ว่าอยู่แค่ไหนนะครับแล้วก็ มีการเหมากันก็ได้นะครับแล้วก็ คิดเป็นรายวัน ราคานี้สำหรับรถเล็กนะครับก็ไม่แพงนะครับ ถ้าจ้างคนมาขุดหรือมาทำ ปรับดินก็ จะใช้ ค่าใช้จ่ายแพงอยู่นะครับเพราะว่างาน ขุด เป็นงานที่หนักอยู่นะครับ ต้องใช้แมคโครเล็กนะครับ นี่นะครับก็ดินมากองด้านหน้า แล้วก็จะไถไป ท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ท่านใดอยากได้รถแมคโคร ในเขตสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ถ้าไกลกว่านี้ก็ไปนะครับแต่อาจจะบวกค่า ขนส่งค่า เคลื่อนย้าย 2,000 3,000 แล้วแต่ระยะทางนะครับ แต่ถ้าในเขตสารคามนี่ 1,000 บาทนะครับ ค่าขนย้าย 1,000 บาท คูโบต้าครับคูโบต้า ก็ปรับ หน้าดินไปเรื่อยนะครับปรับหน้าดินไปเรื่อย เพื่อที่จะทำการเทคอนกรีตนะครับ ไถด้านหน้า สำหรับคลิปนี้ ก็ ถ่ายให้ดูการทำงานของรถคูโบต้านะครับนี่ดันไปด้านหน้าแล้วนะครับ ดันนะดันครับดัน ล้อตะขาบยังไงก็ต้องไปครับ ถ้าเป็นรถไถนะครับล้อมันก็จะฟรีนะครับแล้วก็ ดินที่ไถไปมันจะได้น้อยกว่านี้นะครับ อันนี้เห็นไถเล็กนะครับแต่ดันดินได้แรงนะได้เยอะนะครับ ดันดินไปเรื่อยนะครับ ถ้ารุ่นนี้ครับไปซื้อใหม่นะครับก็ประมาณล้านกว่าบาท มือสองก็อยู่ประมาณ 3-4 แสนนะครับแล้วแต่สภาพแล้วก็ชั่วโมงการใช้งาน ท่านที่ซื้อรถแมคโครนะครับก็ ควรจะมีรถดัม ไว้ด้วยนะครับหรือรถหกล้อ ถ้ารถดัมได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาแบบรถลากเอา รับงานรับเหมาขุด ก็ได้นะครับ ขุดท่อประปาในหมู่บ้าน เป็นผู้รับเหมา ได้ นะครับหาเงินได้นะครับอย่างน้อยก็วันละ 4-5 พัน นี่ งานก่อสร้างยังโตอีกเยอะครับ งานอย่างนี้นะครับไม่ต้องใช้รถใหญ่นะครับเล็กคันเล็ก คนงานก็ คนเดียวนะครับ ถ้ามีเครื่องจักร ขนาดที่พอจะทำงานได้นะครับก็ งาน ก็ไปได้ ครับกำลัง ปรับหน้าดินนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับ การทำงานของรถ คือคันเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับจิ๋วแต่แจ๋ว เอาไปขุดโคกหนองนาก็ได้นะครับ งานขุดถนัดอยู่แล้ว ดูกันเพลินๆนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สารคามบ้านทุ่งลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะพาท่านไปดูอะไร กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ